สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek นะครับวันนี้นดุจจะมารีวิวเคสนะฮะที่ร้านของ Step Geek นั้นนำเข้ามาขายนะจ๊ะเคสของ Xiaomi Xiaomi นะฮะ mi สาม นะฮะหรือว่า Mi สามนั่นเองนะฮะ Xiaomi นะ ตัวนี้เนี่ยก็จะมีเคสตัวนี้มีสี่สีฮะ คือต้องถ่ายในกลางแดดทั้งสีจะไม่เพี้ยนตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับแดงแบบ แดงเลือดหมูอะฮะแต่ว่ามัน สัมผัสมันจะออกด้านๆนะเคสของ Step Geek ทุกอันนะฮะรวมของรวมถึงของ ที ห้า เอส ด้วยเนี่ย มันจะเป็นเหมือนแบบ พี วี ซี ลื่นๆแบบนุ่มๆอะฮะจับแล้วมันไม่ใช่ยางฮะแต่เป็นพลาสติกแบบด้านๆลื่นๆฮะ ใส่แล้วสวยมากฮะอันนี้ แล้วก็ข้อเด็ดของมันก็คือว่าคุณจะเห็นได้ว่าขอบของมันเนี่ย เนี่ยนะฮะขอบของมันเนี่ยจะสูงกว่าตัวของเครื่องด้วยฮะ เนี่ยฮะตรงขอบมันจะเหนือขึ้นมาจากเครื่องด้วยนะดังนั้นเวลามันหล่นก็จะโดนเคสก่อนนะฮะช่วยปกป้องได้นะฮะเป็นอย่างดี ในระดับที่น่าพอใจ นะฮะ เนี่ยคือเนี่ยเวลาหล่นก็จะมี มันจะมีอีกด้านหนึ่งช่วยไว้เนี่ยฮะ ก็ คือช่วยได้แล้ว hard case เนี่ย มันจะทะมัดทะแมนะฮะคือซิลิโคนยังไม่มานะฮะแต่ว่า นี่ก็ถือว่าดีคนที่ซื้อนี้ไปเนี่ย นะฮะนอกจากจะได้เคสแล้วเนี่ยยังได้นี่ด้วยฮะ ฟิล์มกันรอยมันจะแถมไปให้เลยในกล่องนะฮะเนี่ย นอแลนบูเนี่ยนะฮะ ก็จะแถมไปให้เลยในกล่องนะจ๊ะก็คุ้มนะฮะซื้อแล้วได้ทั้งเคสแล้วก็ได้ทั้งฟิล์มกันรอยเลย ก็คุ้มแล้วนะฮะ ก็สำหรับใครที่ต้องการนะฮะก็ติดต่อสั่งซื้อได้เลยนะฮะที่ Step Geek นะฮะน่าดูว่าสีที่ใส่แล้วสวยสุดตอนนี้เนี่ย ผู้จาจะอ่ะวางไว้ให้อ่ะชอบสีไหนอ่ะแต่น่าดูว่าสีนี้โคตรสวยเลยอ่ะ โหสวยไหม เออสวยดีนะ หรือจะเป็นสีนี้ ก็สวยนะสวยไปอีกแบบนะแล้วแต่คนชอบนะฮะ เนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเอาสีดำใส่ดูก็ดูเท่ไปอีกแบบนึง เนี่ยฮะน่าดูชอบสีนี้มากเลยอะสี